สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ช่างสายล่าทุกท่านเลยครับผม ก็วันนี้หลังจากที่ว่า แอบซุ่มไปทำตัวนี้ครับผมเนี่ย เป็นกับดักอเนกประสงค์นะผม <laughs> นี่ฮะทำเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วผมเนี่ย นี่เลย ของช่างสายล่าเลยนะฮะผมเนี่ย ก็ ที่เอาไปใช้นะครับผม <laughs> ผมสั่งมาใช้ แล้วทีนี้ว่า สั่งขนาดใหญ่ไป แล้วทีนี้ว่าได้เอามาเนี่ย ได้มาขนาดเนี้ย แล้วเล็กนิดเดียวเนี่ยโอ้โดนหลอกครับผมเนี่ยโมโหทำเองเลย แหมมันต้องอย่างนี้ครับผมเนี่ย เหล็กที่เขาใช้เนี่ยเป็นเหล็กเป็นเหล็กเล็กกว่านี้อีกนะครับผมเนี่ย เหล็กเล็กกว่านี้ อันนี้ผมใช้เป็นเหล็กเผาเลยฮะเนี่ยเหล็กเผาแปดมิล แข็งแรงเงี้ยบอกเลยแข็งแรงทนทานเลย ไม่มีนี่ฮะไม่มีงอไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช้จะใช้ได้ทนครับผม อ่ะเนี่ย อ่าแล้วก็ตะไคร่ตะไคร่ตัวเนี้ยผมใช้ตะไคร่นี่เลยหนาตึกเลยผมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงว่าไม่ต้องกลัวขาดไม่ไม่ต้องกลัวอันนี้เลย ที่ว่ามันจะถีบหักได้นะผมเนี่ยเอาไว้ดักนกดักไก่ได้เลย ดักได้ทุกอย่างนะผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูหลายๆอย่างนะว่าดักอะไรบ้างแต่วันเนี้ยผมจะมาลองก่อน ผมว่าจะเอา ข้าวเปลือกมาลองดู <laughs> ดูมันจะมาเปล่านะนกนะ <laughs> อ่ะ โอเคเดี๋ยวดักด้วยกันสักหลังนึงตรงเนี้ยเดี๋ยวลองดูเนี่ยผมลองดูในบ้านเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรบ้างจะเอาข้าวเปลือกแล้วก็เอากล้วยโยนไว้ <laughs> ดูที่จะมีตัวไหนมากินบ้างเดี๋ยวตั้งกล้องให้ชมกัน ใส่แบบนี้เลย ดึงนี่มานะครับผมเนี่ยดูตะไคร่ของผมนะเหนียวเส้นใหญ่ครับผมไม่มีการขาดง่ายนะนี่ นี่อย่างนี้เลยเนี่ย มันต้องอย่างนี้อ่ะโอ้โหมันหลอกกันได้ครับผม ตะไคร่ก็เส้นนิดเดียวอย่างเงี้ยเนี่ยโดนเลยโดนหน่อยก็ขาดเลยอ่ะโอ้ไม่ไหว ทำเองก็ได้ <laughs> ราคาก็หลอกผมอีกนะฮะบอกอันละร้อยเก้าเก้าพอสั่งจริงๆสามร้อยกว่า <laughs> สรุปแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ถูกนะฮะได้มาได้ราคาแพงมาแล้วแถมไม่ได้ไม่ดีมาอีกนะฮะ ก็เลยอ่ะทำเองเลยผมเล่นเหล็กเผาแล้วนะฮะเหล็กเผานี่เลย อ่ะไม่เป็นไรนั่งแล้วแล้วให้มันแล้วไปผมเนี่ยนะ ใส่ ใส่นี่เข้าไป นี่ เอากล้วยมา อันนี้ข้าวเปลือกมาลอง นี่ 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 อ่ะ งั้นเอาเทเลย เวลา <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวผมตั้งกล้องให้ชมนะว่ามันจะเป็นยังไงผม ว่ามันจะมีนกมาเข้าไหมตรงเนี้ย <laughs> โอเคผม
Oh no!